ายการโดยทีมงาน FM99
เวียมาแล้ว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 มาพร้อมปลากระป๋องโรซ่า
ที่เด็ดที่สุดมะเขือเทศเนื้อปลาชิ้นโต โอ้โหโรซ่า
เปิดกระป๋องกี่ทีก็ว้าวว้าวว้าวไม่เคยผิดหวังกับความอร่อยรัวๆอร่อยกันมานานนานนานตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่ลุงป้านะอาลูกเล็กเด็กแดงตัวแรงประจำหมู่บ้านเงี้ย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 ใครก็ชอบเปิดปลากระป๋องโรซ่าปลากระป๋องโรซ่า
ของโปรดประโยชน์เยอะ
อร่อยทั่วไทยใครๆก็ love
เอาละครับ เมาส์ในบอลทางขวา เปิดยาวให้คีย์บอร์ด จับบอลลงขวาสุดมีการ์ดจอเติม ซ้ายก็มีโน้ตบุ๊กมา แล้วเลือกส่งให้ฮาร์ดดิสก์ไหลมาหน้าประตูปรินเตอร์ หลุดเข้ามา ซัดลูกนี้เรียบร้อยครับ โอ้โห มอนิเตอร์หูฟังลำโพงวิ่งเข้ามาเฮกันใหญ่
ถ้าจะคลั่งไคล้ฟุตบอลจนไม่มีเวลาช็อปสินค้าไอทีต้องนี่เลย JIB ออนไลน์ช็อปสินค้า 500 บาทขึ้นไป ส่งฟรีตลอด 24 ชั่วโมงช็อป 3,000 บาทขึ้นไป ส่งเร็วภายใน 3 ชั่วโมง ฟรีที่ www.jib.co.th
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังทาง FM99 Activeradio เข้าสู่รายการเกาะกระแสกีฬาไทยนะครับในวันจันทร์แบบนี้คุณผู้ฟังก็จะอยู่กับผมนนท์รัศมีวิมลดารากรนั่นเองนะครับเที่ยงนี้มีหลายเรื่องราวเลยครับที่จะมาพูดคุยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟุตบอลไทยลีกฟุตซอลไทยลีกวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกนะครับรวมไปถึงยังมีผลการแข่งขันสควอชชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยมาฝากกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้หลากหลายประเด็นครับเราไปเริ่มประเด็นแรกกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเริ่มจาก ฟุตบอลไทยลีกกันก่อนนะครับไปสรุปผลการแข่งขันกันนะครับทั้งวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ที่ผ่านมาวันเสาร์มีเตะกัน2คู่นะครับก็สมุทรปราการเสมอกับหนองบัวพิชยะไป 2-2 แล้วก็ราชบุรีนี่เสมอกับ BG ปทุมยูไนเต็ดไป 1-1 นะครับก็ BG ปทุมนำก่อนจากดิโอโก้หรือซานโต้ตั้งแต่นาทีที่7เลยนะครับแล้วก็ มาโดนตีเสมอนาทีที่74จากสิริโชคกันหนูนั่นเองนะครับ วันเสาร์ไม่มีผลแพ้ชนะนะครับแข่ง2คู่เสมอกันทั้ง2คู่ส่วนวันอาทิตย์เมื่อวานนี้ครับแข่งกัน3คู่มีผลแพ้ชนะกันแค่คู่เดียวนะครับนั่นก็คือเกมที่3อ่าวสเตเดียมครับขอนแก่นยูไนเต็ดเนี่ย บุกไปชนะประจวบ 1-0 ได้ประตูชัยจากจุดโทษของรูมุโลคาบราวในช่วงท้ายครึ่งแรกนะครับส่วนเกมเอลกลาซิโกเมืองไทยชลบุรีกับเมืองทองก็เสมอกันไป 1-1 นะครับเมืองทองนำก่อนจากซาดอร์มีซาเยฟนาทีที่ 41 ชลบุรีตีเสมอจากเรนาโตเคลิชในช่วง ต้นครึ่งหลังนะครับจบเกมก็แบ่งกันไปทีมละ1คะแนนส่วนเกมบิ๊กแมตช์ก็คือเกมที่แพทสเตเดียมครับการท่าเรือ FC เสมอกับแบงค็อกยูไนเต็ดไป1-1นะครับการท่าเรือออกนำก่อนจากอดิศักดิ์ไกรสอนนาทีที่41นะครับนี่ย้ายมาแบบยืมตัวจากเมืองทองลงนัดแรกแล้วก็ยิงประตูได้เลยนะครับ ส่วนแบงค็อกครับตีเสมอจากทิติพันธ์พ่วงจันทร์ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับซึ่ง ลูกนี้เนี่ยเกิดขึ้นนาทีที่ 90+2 ถูกพูดถึงเยอะเลยนะครับประเด็นเรื่องของ ลูกตีเสมอนี้นะครับเนื่องจากว่าจังหวะที่ปกเกล้าอนันต์ หลุดเข้าไปทางสุดเส้นหลังฝั่งขวาก่อนที่จะตบกลับมาให้ธิติพันธ์เนี่ย ตอนแรกไลน์แมนยกธงล้ำหน้าแต่พอไปดู VAR แล้ว ไม่ล้ำนะครับผู้ตัดสินก็ให้เป็นประตูทำให้นักเตะการท่าเรือนี่ก็เข้ามาประท้วง ผู้ตัดสิน ซึ่ง หลังจบเกมเนี่ย ทาง โค้ชอุ๊ดสราวุธตรีพันธ์นะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์บอกว่าประตูที่การท่าเรือเสียเนี่ย เป็นจังหวะนักเตะหยุดเล่นกันเองนะครับซึ่งทำอะไรไม่ได้ตนเองไม่สามารถทำอะไรหรือตัดสินอะไรได้ต้องปล่อยให้โลกโซเชียลเล่นกันเองนะครับนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของโค้ชอู๊ดเมื่อวานที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าเป็น ประเด็นดราม่าใหญ่ที่สุดที่เกิดขึ้นในฟุตบอลไทยลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับตารางคะแนนตอนนี้เป็นแบงคอกครับจ่าฝูงมี33แต้มแต่ว่าแข่งมากกว่าบุรีรัมย์1นัดนะครับนำบุรีรัมย์1คะแนนบุรีรัมย์เนี่ยมี32ส่วนอันดับ3เป็นชลบุรีครับมี29คะแนน แล้วก็อันดับ4อันดับ5เนี่ยเป็นท่าเรือกับ BG มี28คะแนนเท่ากันแต่ว่าลูกได้เสีย ท่าเรือดีกว่า BG นั่นเองนะครับก็หลังจากที่ เปิดเลข2ไปเรียบร้อยแล้ว เรื่องของโควิด -19 นี่ก็ส่งผลกระทบกับฟุตบอลไทยลีกนะครับทำให้ต้องเลื่อนไป3คู่ก็คือเกมโปลิสเทโรเจอกับบุรีรัมย์เชียงใหม่เจอกับสุพรรณแล้วก็นครราชสีมาเจอกับลีโอเชียงรายยูไนเต็ด ส่วนไทยลีก2นี่ก็มีเลื่อนไป2คู่นะครับก็คือแพร่ยูไนเต็ดกับอุดรธานี FC ล่าสุดเนี่ยทางคุณกรวีปริศนานันทกุลนะครับรักษาการประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยลีกจำกัดก็ได้เปิดเผยนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางไทยลีกได้มีมาตรการจัดการแข่งขันภายใต้โควิด -19 ซึ่งเป็นคู่มือการจัดการแข่งขันที่เขียนโดยกระทรวงสาธารณสุขผ่านการอนุมัติของสบคแจกให้กับทุกสโมสรแล้วคู่มือนี้เนี่ยได้เขียนมาตรการระเบียบต่างๆอย่างละเอียดอย่างเช่นกรณีที่หากสโมสรมีผู้ติดเชื้อโควิดนั้น ในคู่มือก็ระบุว่าให้แยกผู้ที่ติดออกมาส่วนคนที่ไม่ติดก็ตรวจซ้ำหากผลเป็นลบก็สามารถลงแข่งได้นะครับเมื่อมีคนติด ก็ต้องพยายามแก้ปัญหาครับแต่นี่เริ่มทยอยขอเลื่อนการแข่งขันพอไปตรวจเจอคนติดก็จะเลื่อนตรงนี้ก็เข้าใจว่ามีคำสั่งมาจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดและสโมสรก็อาจจะกลัวเกิดคลัสเตอร์ แต่เมื่อไทยลีกมีคู่มืออยู่แล้วเป็นคู่มือที่ได้รับการอนุมัติจากสบคก็อยากให้ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดหรือขอให้สโมสรเอาคู่มือนี้เนี่ยไปคุยกับทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอธิบายให้เขาเข้าใจคนที่ตรวจซ้ำแล้วไม่ติดปล่อยตัวมาได้ไหมเพราะคู่มือเนี่ยก็เขียนโดยกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็ถูกอนุมัติโดยสบคมาแล้ว การเลื่อนเตะไปเรื่อยๆเป็นสิ่งที่คุณกรวีบอกว่าเป็นสิ่งที่กังวลมากๆนะครับตอนนี้ยังเลื่อนได้มีช่องให้ลงแต่หากต้องเลื่อนไปเรื่อยๆเนี่ยวันที่จะลงก็น้อยลงจนแทบไม่มีแล้ว ซึ่งเลก2ช่วงกลางสัปดาห์ก็มีฟุตบอลถ้วยตลอดรวมทั้งบางสโมสรก็ต้องไปเตะ AFC Champions League ช่องที่จะไปลงก็เหลือน้อยลงทุกทีสุดท้ายหากจัดโปรแกรมลงไม่ได้จริงๆก็ต้องเลื่อนวันปิดฤดูกาลจากเดิมที่วางไว้ปิดเดือนพฤษภาคมหากปิดไม่ลงก็อาจจะต้องเลื่อนไปกรกฎาคมเลยเพราะเดือนมิถุนายนก็มีโปรแกรมทีมชาติไทยแข่งนะครับ คุณแชมป์ ยอมรับนะครับว่ากังวลมากอยากให้ยึดตามมาตรการตามคู่มือเรามีขั้นตอนต่างๆอย่างเช่นหากติดกันเยอะ สามารถเติมนักเตะแบบชั่วคราวได้ เป็นห่วงว่าถ้าปฏิบัติไม่ได้ตามมาตรการเนี่ยจะเกิดผลกระทบใหญ่หลวงถ้าเจอติดโควิดแล้วจะเลื่อนกันทุกทีมแก้ปัญหาไม่ไหวหากปิดลีกไม่ได้ตามกำหนดก็อาจจะต้องช้าไป 1-2 เดือนเลยตรงนี้คุณแชมป์ก็ตั้งคำถามว่าสโมสรแต่ละสโมสรเนี่ยจะรับตรงนี้ไหวหรือเปล่านะครับนี่ก็คือ ควันหลงหลังจากไทยลีก นัดแรกของเลข2เปิดฉากมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ไปดูเรื่องของโค้ชซิโก้กันบ้างนะครับโค้ชซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองคุมทีมฮองอัญญาลายในเวียดนามอยู่ล่าสุดก็พาทีมคว้าแชมป์ในศึก4เศร้าชิงถ้วยจักรพรรดิกวางจุง 2022 นะครับก็ถือว่าเป็น รายการอุ่นเครื่องก่อนที่ศึกวีลีกเวียดนามฤดูกาล 2022 จะเปิดฉากขึ้นนะครับ โดยฮองอัญญาลายของโค้ชซิโก้ครับลงแข่งขันรอบชิงเจอกับบินดินเจ้าภาพซึ่งผลปรากฏว่าเกมนี้เนี่ยมีประตูเกิดขึ้นเป็นแค่ลูกเดียวนะครับแล้วก็เป็นประตูชัยของฮองอัญญาลายในนาทีที่ 85 จากบายาโนทำให้ฮองอัญญาลายคว้าชัยชนะ 3 นัดติดและคว้าแชมป์บอลถ้วยจักรพรรดิกวางจุง 2022 ไปครองและเป็นแชมป์แรกของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองในการคุมทีมฮองอัญญาลายครั้งนี้ด้วยนั่นเองนะครับ ไปดูเรื่องของฟุตซอลลีกกันต่อเลยนะครับเมื่อวานนี้ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากครับก็ยังคงแข่งแบบปิดนะครับคู่บิ๊กแมตช์ ฉลามโต๊ะเล็กฟรีไฟบลูเวฟชลบุรีที่มี 48 แต้มพบกับสิงห์คลองเตยการท่าเรืออันดับ 4 ที่มี 36 แต้มนะครับเกมนี้คาร์ลอสเซซ่าเฮดโค้ชชาวสเปนของชลบุรีก็ได้รณชัยจูงวงสุขหายเจ็บกลับมาช่วยทีมครับแต่ขาดอภิวัฒน์แจ่มเจริญที่บาดเจ็บฝั่งของโค้ชโดมอุดมทวีสุขของการท่าเรือเนี่ยก็ได้คณิสรผู้พันประตูมือหนึ่งกลับมาลงเฝ้าเสาให้กับทีมเช่นกันนะครับแต่ยังขาดอนันตชัยปราบวงศาหน้าเป้าที่ยังบาดเจ็บ ก็ผลปรากฏว่าเกมนี้ทั้งสองฝั่งเนี่ยมาด้วยแท็กติกที่รัดกุมนะครับแล้วก็จบเกมทำอะไรกันไม่ได้ครับแบ่งแต้มกันไปด้วยสกอร์0-0นับเป็นการจบแบบไม่มีสกอร์เกิดขึ้นคู่แรกของฟุตซอลไทยลีกในปีนี้เลยนะครับฟรีไฟบลูเวฟชลบุรีก็เก็บเพิ่ม49แต้มทิ้งห่างห้องเย็นท่าข้ามเพิ่มเป็น4แต้มส่วนการท่าเรือเก็บเพิ่มเป็น37แต้มยังรั้งอันดับ4ตามหลัง Bangkok BTS อันดับ3อยู่2แต้มนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องของวอลเลย์บอล เอสโคล่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกเมื่อวานนี้นะครับที่อาคารกีฬานิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติก็เป็นเกมในสัปดาห์ที่4ครับผลการแข่งขันก็มีดังต่อไปนี้ครับประเภททีมชาย2คู่ Diamond Food Fire Chef Sport Club ชนะโกซิตี้มอเอเชียเกาะกูดคาบาน่า 3-0 เซต นครราชสีมาคิวมินซี VC ครับชนะ I am Prince ศรีสะเกษ VC 3-0 เซต ส่วนประเภททีมหญิง Diamond Food Fire Chef SC ชนะนครนนท์ 3-0 เซตแล้วก็นครราชสีมาคิวมินซี VC ชนะ Black Power VC 3-0 เซตนะครับสรุปตารางคะแนนล่าสุดทีมชายเนี่ยนครราชสีมาชนะ4แพ้0มี12คะแนนนะครับอันดับ2 Diamond Food ชนะ3แพ้1มี9คะแนนนะครับ ส่วนตารางคะแนนในประเภททีมหญิงครับสุพรีมชลบุรี ชนะ4นัดรวดมี12คะแนนนะครับแล้วก็อันดับ2เนี่ยเป็น Diamond Food ชนะ3แพ้1มี9คะแนนนะครับ เราไปปิดท้ายกันที่การแข่งขันสควอชชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครับก็ในประเภทชายเดี่ยวเนี่ยคู่ชิงเป็นการพบกันระหว่างณัฐกิจจิวาสุวรรณมือวางอันดับ2ของไทยดีกรีทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับซึ่งก็เคยคว้าเหรียญในการแข่งขันซีเกมส์มาแล้วหลายสมัย เจอกับแพทริกมีเชอร์ครับมือ141ของโลกจากสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งมาแข่งขันรายการนี้เป็นครั้งแรกผลปรากฏว่าเป็นแพทริกมีเชอร์นะครับชนะไป3เกมรวด ส่วน การแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศประเภทหญิงเดี่ยวนะครับ อนันตนาประเสริฐรัตนกุลหรือว่านันนะครับดีกรีเหรียญทองแดงซีเกม 2019 นะครับก็เอาชนะสุภากรงามประเสริฐไป 3-0 เกม ทำให้คว้าแชมป์ในประเภทหญิงเดี่ยวไปครองได้สำเร็จนะครับการแข่งขันรายการนี้เนี่ยสมาคมกีฬาสควอชจัดขึ้นเพื่อจะคัดนักกีฬา 1-5 เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันรายการเอเชียนเกมส์หางโจว 2022 ที่จีนในเดือนกันยายนปีนี้นะครับซึ่งก็ปรากฏว่าได้นักกีฬาตัวแทนทีมชาติไทยครบถ้วนเรียบร้อยนะครับไปเช็คกันหน่อยว่ามีใครกันบ้างนะครับในฝ่ายชายเนี่ยก็ประกอบไปด้วยณัฐกิจจิวาสุวรรณภูวิทย์ภูลสิริ อนนท์ภัทรประสิทธิ์ อัปปาสอับดุลลาอัครเดชอัครหิรัญญาและวริศพลกลิ่นสุนทรนะครับส่วนนักกีฬาหญิงครับก็จะมีอนันตนาประเสริฐรัตนกุลสุภากรงามประเสริฐ นิชนันบุญมากสกลวันคูหาอุดมลาภ อริญชยาชูจิตและรัชนีพรเจริญสุขนั่นเองนะครับ เอาละครับและนี่คือทั้งหมดของรายการเกาะกระแสกีฬาไทยในวันนี้นะครับขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านสำหรับการติดตามรับฟังนะครับเวลาหมดเวลานะครับผมนนนี่นนท์รัศมีวิมลดารากรลาคุณผู้ฟังไปแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
เกาะกระแสกีฬาไทยกับกกท.ดำเนินรายการโดยทีมงาน FM99
เครือข่ายทั่วประเทศเสนอข่าวจากสำนักข่าวไทยโดยณรงค์จันทอง หัวหน้าศูนย์จีโนมคาดเดลต้าครอนไม่ใช่โควิดสายพันธุ์ลูกผสมอาจจะมาเชื้อจากเชื้อที่ปนเปื้อนในห้องปฏิบัติการ ศาสตราจารย์ดร.วสันต์จันทราทิตย์หัวหน้าศูนย์จีโนมทางการแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดีเปิดเผยถึงกรณีที่มีรายงานค้นพบสายพันธุ์ของโควิด -19 ที่รวมเดลต้าและโอไมครอนผสมเข้าด้วยกันใช้ชื่อเดลต้าครอนในประเทศไซปรัสเป็นครั้งแรกว่ากรณีนี้ในเบื้องต้นไม่ใช่สายพันธุ์ลูกผสมแต่อาจจะมาจากเชื้อที่ปนเปื้อนในห้องปฏิบัติการเนื่องจากพบว่าตัวอย่างทั้งหมด 25 คนในต่างประเทศไม่ได้มาจากคลัสเตอร์เดียวกันซึ่งแปลกเพราะหากเป็นสายพันธุ์ลูกผสมเพิ่งเกิดใหม่ยังไม่ระบาดวงกว้างควรจะอยู่ในคลัสเตอร์เดียวกันทั้งนี้หากมีสายพันธุ์ลูกผสมเกิดขึ้นจริงทางศูนย์จีโนมน่าจะตรวจพบเพราะขณะนี้สามารถถอดรหัสพันธุกรรมด้วยเทคโนโลยีสายยาวประมาณ 1,000 ถึง 2,000 ตำแหน่งต่อสาย อย่างไรก็ตามเพื่อความชัดเจนอาจจะต้องรอเก็บรวบรวมข้อมูลสักระยะหากหลักสายสถาบันในไซปรัสยังสามารถถอดรหัสพันธุกรรมพบสายพันธุ์ลูกผสมดังกล่าวจากบรรดาตัวอย่างที่ส่งเข้ามาภายในถึง 1-2 อาทิตย์จากนี้ก็มีความเป็นไปได้ว่าได้เกิดสายพันธุ์ลูกผสมเดลต้าครอนในไซปรัสเป็นที่แน่นอนท้ายที่สุดทางองค์การอนามัยโลกคงจะมีการจัดทีมเข้ามายืนยันผลที่ไซปรัสเหมือนกับที่เคยทำที่เวียดนามมาแล้ว โรงพยาบาลภูมิพลงดให้บริการห้องอุบัติเหตุและฉุกเฉิน 11-13 มกราคม โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชกรมการแพทย์ทหารอากาศออกประกาศเรื่องของงดให้บริการห้องอุบัติเหตุและฉุกเฉินเนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 กลายพันธุ์